สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชม TC 105X นะครับตัวนี้เป็นล้องาน AOW 105X นะครับผมเป็นล้อเบา Flowforming ขอบ 18 นิ้วนะครับกว้าง 8.5 นะครับผมตัวนี้เป็น Offset 35 นะครับเป็น5รู114 สีเทากัน Dark GM ของ งาน AOW นะครับไม่ใช่สี EJ นะครับเป็นสีเทากันนะครับ จะชื่อรหัสว่า Dark GM นะครับผม อย่างสวยนะครับวันนี้โหเทียบแท้นะครับสเกลตัวนี้ ตัวกล่องเขาจะเป็นสเปคบอกมาให้เลยนะครับกับตัว Flowforming นะครับ ขอบ 18 กว้าง 8.5 Offset 35 นะครับการสั่นด้านหลังเป็นเบอร์ 73 แล้วก็5รู114นะครับเป็นสี Dark GM นะครับผมเป็นรุ่น AOW 105X นะครับ ตัวนี้ผลิตที่ไทยนะครับผม Auto Option บ้านเราก็คือ 20 จะ 30 ปีแล้วนะ สีจะเป็นสีเทากัน โทนเข้มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูใกล้ๆอีกทีแล้วกันเดี๋ยวผมให้ดูรอบรอบล้อก่อนนะครับ ตัวล้อนะครับ จะเป็นการรีดนะครับเป็นล้อการรีดเบา นะครับแล้วก็ มีปั๊มด้านหลังเป็นโรงงานก็คือ TMF นะครับผมมี Made in Thailand มองไม่เห็นขออภัยแล้วกันนะครับ โอเค จะมีโลโก้เพจ Flowforming ให้ดูนะครับ นี่นะครับราคาก็วงละ 10,000 บาทนะครับ แต่จริงๆไม่ถึงหรอกผมขาย ไม่แพงขนาดนั้นนะครับอยู่ 30,000 กว่าบาทนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูล้อใกล้นะครับมาต่อกันที่ตัวล้อก่อนเลยนะครับตัวนี้จะไม่มีฝากลางให้นะครับย้ำว่าไม่มีฝากลางให้นะครับความลึกอยู่ประมาณ 1.5 นิ้วนะครับณตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้ก็อยู่ประมาณ 1.5 นิ้วเช่นกันนะครับตัวก้านจะเป็น ก้านเล็ก เล็กไหมก็เล็กอะ่ะแล้วก็ มีร่องรีดมีร่องข้างในนะครับ ร่องเว้นร่องนะครับตรงนี้จะไม่มีร่องแต่จะมีตัวเนินขึ้นมาตรงนี้นะครับจะเป็นร่องเว้นร่องนะครับมีปั๊มให้นะครับ ปั๊มตัวหนังสือมาให้จากโรงงานนะครับนี่นะครับ แล้วก็ เป็นสีเทากันโทนเข้มอยู่นะ ไม่อ่อนนะครับโทนเข้ม มีความเป็นเทากันออก silver นิดๆนะครับ เงานะครับมิติก้านมีคิ้ว2ชั้นนะครับชั้นที่1ชั้นที่2นะครับ โดยรวมนี่คือสวยเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับนครทรัพย์ยางยนต์ 0945409999 สวัสดีครับ Perfect.